สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูก็จะมาแนะนำปุ๋ยนะคะ สูตร 0060 สูตรตัวนี้จะเป็นแม่ปุ๋ยนะคะ เป็นแม่ปุ๋ยนี่สามารถเอาไปผสมกับปุ๋ยสูตรอื่นๆนะคะ แต่สำหรับทางร้านหนูนะคะ จะมีน้ำหมักขี้หมูนะคะ ซึ่งเป็นอินทรีย์ 100% นะคะ และก็ลูกค้ามาผสมกันกับ 0060 และก็น้ำนะคะ สารอาหารเขาจะครบทั้ง 3 ตัวเลยจ้ะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแม่ปุ๋ยนะคะ และก็เป็นเคมีนะคะ ลูกค้าบางคนหรือว่าบางท่านเพิ่นถามว่า ฉีดทางดินได้บ่ หรือว่าเอาลงทางดินได้บ่ หนูก็จะแนะนำแบบนี้เด้อค่ะ เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้นะคะ เขาเฮ็ดมาทางใบนะคะ ทางใบนี่ก็คือสารอาหารเขาจะซึมและก็กินแบบรวดเร็วจังซี้นะคะ มันจะเป็นโมเลกุลน้อยๆ มันจะบ่คือแบบเม็ดที่เฮาใส่ทางเม็ดน่ะนะคะ ลูกค้า หนูก็จะแนะนำว่าให้ฉีดทางใบดีกว่านะคะ และก็อัตราส่วนผสมนะคะ 0060 ใส่ไป 1 ช้อนค่ะ ช้อนแกงเฮานี่แหละจ้าพี่น้อง และก็น้ำหมักนะคะ 750 ml 1 ขวดนะคะ และก็น้ำ 20 ลิตร ส่ำนี้พอค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากใส่สารจับใบนำ ก็ใส่ได้ค่ะ แต่ร้านหนูอ่ะ หรือว่าอยู่ไฮ่หนูเองอ่ะ หนูจะใส่ซันไลต์นะคะ จะแทนสารจับใบราคาถูกนะคะ ก็เฮาก็บ่ต้องซื้อแพงซี้นะคะ แต่ว่าลูกค้ามียี่ห้ออื่นก็สามารถใส่ได้คือกันจ้ะพี่น้อง อันนี้หนูก็จะแนะนำจังซี้นะคะ 1 กิโลนะคะ ราคา 130 บาทนะคะ และก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตร 4600 อันนั้นก็จะเป็นแม่ปุ๋ยคือกันค่ะ เป็นแม่ปุ๋ยยูเรียสูตรแรกนะคะ ของการฉีดมันสำปะหลังสำหรับ 20 มื้อแรกนะคะ จะผสมตัวนั้นนะคะ ใส่ 1 ช้อนคือกันค่ะ เปลี่ยนแค่สูตรปุ๋ยนะคะ สูตรแรกจะ 4600 สูตร 2 จะ 0060 จ้ะ ก็คือฉีดผสมน้ำหมักคือเก่าค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเคมีนะคะ สูตรแรกกับสูตร 2 นี่จะเป็นเคมีเบิดค่ะ เฮากะต้องใส่อินทรีย์ร่วมนะคะ เพื่อมันเฮาจะสุขภาพดีนะคะ รวมไปถึงดินนำนั่นแหละค่ะ สิ่งแวดล้อมหรืออิหยังหลายๆอย่างนะคะ และก็ลดต้นทุน ลูกค้าท่านใดยังบ่ทันได้เคยใช้กะลองไปใช้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ลดต้นทุนอีหลีค่ะ ถ้าบ่ทันได้มั่นใจหรือว่าบ่แน่ใจก็สามารถเบิ่งรีวิวอยู่ในเพจหนูนะคะ น้ำหมักมูลสุกรไร่ปองจันทร์ค่ะ หนูกะขายมานี่ 3-4 ปีแล้วค่ะพี่น้อง ก็คือ ถ้าสมมุติว่าหนูส่งออนไลน์ไปแล้ว มีแตกเหี่ยเสียหาย หนูก็เคลมให้ฟรีนะคะ และก็สินค้ามีเก็บปลายทางค่ะ ขอแค่ลูกค้าแบบว่ารับสินค้าที่หนูส่งไปให้นะคะ แต่คันผู้ใดสั่งแล้วนะคะ หรือกลั่นแกล้งหนู หรืออาจจะบ่รับจังซี้ หนูก็จะติดแบล็คลิสต์ไว้นะคะ ก็คือบ่ส่งให้ลูกค้าเป็นปลายทางอีก ถ้าลูกค้าอยากได้ก็คือต้องแบบโอนอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าหนูก็เสียค่าส่งเทิงไปเทิงกลับนะคะ ถ้าสำหรับลูกค้าบ่รับสินค้านะคะ ก็คือหนูกะมื้อนี้กะมาเว้าแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกคนจ้ะ